ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนทุกคนนะคะทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางวันนี้ ก็เจอกันสังคมศึกษาชั้นป .สี่ นะคะพอดี วันนี้คุณครูก็มีมีอะไรมาฝากเด็กๆเยอะนะคะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของการท่องเที่ยวนะ อะไรนะเที่ยวเมืองไทยใหม่หัวใจ เที่ยวอะไรนะเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนใช่ป่ะ เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนเที่ยวแบบแบบอะไรคะ ฮะแบบรักธรรมชาตินะแบบอนุรักษ์ไม่ใช่เที่ยวแบบว่าเอาประโยชน์อย่างเดียว เออทิ้งขยะไว้เยอะแยะแล้วก็ให้คนอื่นเก็บตามทีหลังนั่นไม่ใช่แล้ววันนี้คุณครูก็เลย ได้มาหนึ่งฉบับก็คือแผนที่ นะ คุณครูอยากไปเที่ยวที่ ที่เกาะลันตา จากเกาะลันตาไหม ใครรู้จักเกาะลันตาบ้าง อืม อ้าว ถ้าจะไปแต่ไปเที่ยวทะเลนักเรียนจะไปเที่ยวภาคไหน ภาคใต้แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นภาคใต้ น้ำท่วมเพื่อนบอกใช่ไหม ลมมันแรงคลื่นมันก็สูง ส่วนใหญ่หน้าหนาวแบบนี้เข้าไปไหนกัน ภาคเหนือแต่สัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันไหน เมื่อวันอังคารเราไปมาแล้วภาคเหนือเรากลับมาแล้วเรียบร้อย นะแต่ภาคใต้ก็ยังมีที่หลายแห่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่โดนคลื่นซัดนะแล้วก็ยังมีอากาศดีธรรมชาติเย็นสบายคุณครูก็เลยนำแผนที่ ภาคใต้มาหนึ่งแผ่น เป็นแผนที่เดี๋ยวนะภาค ภาคราชภูมิจะต้องช่วยครูจับหน่อยละไหม นะเอาละภาคราชภูมิ อ่าลุกขึ้นคุณครูก็จะเอามาวางเอ๊ะต้องสองคนแล้วล่ะ อ่าอีกคนนึงมาอยู่ข้างนี้อ่าลองดูนะอ่าลองจับเอาไว้ ลองดูแผนที่อ่าจับไป อืม เมื่อกี้ครูบอกว่าครูอยากไปจังหวัดอะไรนะอยากไปไหนนะ เกาะอะไรคะเกาะลันตาเคยได้ยินไหม เปลี่ยนใจไม่เคยได้ยินเดี๋ยวก่อนนะ คุณครูมีเพื่อนอยู่ที่ อยู่ที่ อันดามัน อยู่ที่เขาเรียกไข่มุกอันดามัน อะไรไข่มุกอันดามัน เออจังหวัดอะไรเอาบอกครูก่อน ไข่มุกอันดามันเอาเพื่อนบังไข่มุกคุณครูซะแล้ว ไหนไข่มุกอันดามัน เห็นนะหนูยืนตรงๆเรามีหน้าที่เป็นเป็นกระดาษกาวเหนียวติดนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเองเอ๊ะเราอยู่ประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมเอ่ยใช่เราลงมาตรงนี้จังหวัดอะไรคะ มองไม่เห็น แต่ที่แน่ๆที่เราเราเห็นเนี่ยเป็นภาคใต้เอาเห็นแล้วไง เราจะมาตามเส้นทางสีม่วง ดูนะ ถนนเส้นใหญ่ๆจากหัวหินมาถึงอะไรก่อนชุมพรมาถึงชุมพรถนนเส้นนี้ มาจังหวัดอะไรคะ ครูบอกว่า กระดาษกาวน่ะจะมาบังแผนที่ได้ไหมกระดาษกาวบังแผนที่ไม่ได้กระดาษกาวต้องเออเงยไป ตกลงมาสุราษฎร์ธานีไปไหนคุณครูตรงมานี่ไปไหน มาแล้วมาแล้วคุณครูไปไหนเนี่ย จังหวัดอะไรคะพัทลุงไปนี่เลยตรัง ตกลงครูไปหาไข่มุกอันดามันเจอไหม ไข่มุกอันดามันอยู่ไหน จังหวัดอะไรคะ ไข่มุกอันดามันแปลว่าอะไร เอาลองดูภาพรวมใหญ่ๆก่อน อ่าดูภาพอันดามันเนี่ยตรงไหนเขาว่าอันดามันแปลว่าอะไร อันดามันแปลว่าทะเลอันดามันใช่ไหม ตรงนี้คือฝั่งอันดามัน ตรงนี้คือฝั่งอ่าวไทยไข่มุกอันดามันก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ ไหนใครตอบได้หรือยังไข่มุกอันดามันคืออะไร จังหวัดอะไรเป็นจังหวัดเดียวที่เป็นเกาะ แล้วมีอะไรนะ มีมุกเหรอ แบบว่ามีความงดงามสวยงามมีธรรมชาติมีล้ำค่าอู้มีคนยกมืออยู่ข้างหลังบอกว่าจังหวัดภูเก็ตนี่เลย ใช่ไม่ใช่ นี่ไงเป็นก้อนอยู่นี่เป็นก้อนอยู่นี่นี่ก้อน ครูไม่ได้ถึงหมายถึงไข่มุกจริงๆแต่หมายถึงเกาะภูเก็ตที่สวยงามอยู่ทางภาคใต้เพราะฉะนั้นคุณครูมาเส้นทางเมื่อกี้ได้ไหมมาทางพัทลุงได้ไหม ไม่ได้ครูต้องย้อนกลับไปใหม่ นู่นเลยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลัก นะมาเลยจากหัวหินปืดปืดลงมา มา แวะเลยแวะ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 มาเส้นทางนี้โอ้มันอ้อมไปไม่เอาถอยหลังรถกลับไปใหม่เออมานี่เลยเส้นนี้มั่ง อืมโอ้ยตาย อ้าวมานี่เลยเออ มานี่เลยข้ามเรือมาภูเก็ต ได้ไหม ได้ โอ้น่าขอบใจอะไรนะกระดาษกาวสองแผ่นนี้จังเลย ติดได้ดีมากเลยอ่ะบางอีกแล้ว เออกระดาษกาวบางอีกแล้วตกลงที่มองเห็นนี่คือจังหวัดทางอะไรคะ ภาคใต้ภาคใต้อ้าวเชิญกลับไปนั่งที่อ้าวขอบใจมาก ตกลงครูไปภูเก็ตได้สมใจแล้วแต่ที่ยังไม่ได้ไปคือไหน เกาะอะไรคะ คุณครูจะไปเกาะอะไร เกาะลันตาเกาะลันตามีอยู่แผนที่หนึ่งช่วยเราได้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แต่ครูสงสัยแล้วเด็กๆของครูเนี่ยจะมีความรู้เรื่องภาคใต้หรือเปล่าก่อนจะไปเกาะลันตาเราไปดูก่อนว่าวันนี้ เออ เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนเนี่ยเราเที่ยวกันถูกหรือเปล่าเอาลองไปดูค่ะลองไปดูในสไลด์ ไปภาคใต้เดี๋ยวหมดชั่วโมงนี้คุณครูมีคู่มือเที่ยวทะเลแจกด้วย ใครตอบคำถามได้ชัดเจนทำงานได้ครบถ้วนบริบูรณ์หรือถูกใจ นะคุณครูจะแจกคู่มือเที่ยวทะเล เป็นการเชิญชวนให้ไปเที่ยวทะเล เอาดูภาคใต้ เหมือนที่เราดูเมื่อกี้ไหมคะ เหมือนหรือไม่เหมือน เหมือน